ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกๆท่าน สู่โรงเรียนวัดทุ่งศาลา โรงเรียนวัดทุ่งศาลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต 4 ตั้งอยู่เลขที่ 293 หมู่ที่ 1 ตำบลดอนเปา อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50360 โดยมี นายมาโนช นันทา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทุ่งศาลา มีข้าราชการครู 6 ตำแหน่ง พนักงานราชการ 2 ตำแหน่ง ครูอัตราจ้าง 1 ตำแหน่ง เจ้าหน้าที่อื่นๆ 1 ตำแหน่ง รวมทั้งหมด 11 ตำแหน่ง โรงเรียนวัดทุ่งศาลา ได้ดำเนินการตามโครงการ สุขาดี มีความสุข ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอก เพิ่มพูน ชิดชอบ และเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ว่าที่ร้อยตรีธนุ วงศ์จินดา โดยทางโรงเรียนวัดทุ่งศาลา ได้ดำเนินการพัฒนาห้องน้ำในสถานศึกษา จำนวน 10 ห้อง สุขานักเรียนชาย 3 ห้อง สุขานักเรียนหญิง 3 ห้อง สุขาครูชาย 1 ห้อง สุขาครูหญิง 1 ห้อง สุขาภายในห้องพยาบาล 1 ห้อง และสุขาภายในห้องสมุด 1 ห้อง ให้ได้มาตรฐานเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งแพร่โรคติดต่อ และเพื่อสร้างความพึงพอใจ ให้แก่ นักเรียน คุณครู และผู้ปกครอง จะมุ่งเน้นพัฒนาห้องน้ำในสถานศึกษาให้บรรลุเป้าหมาย 4 ประการ คือ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม มาตรฐานการพัฒนาห้องน้ำของโรงเรียนวัดทุ่งศาลามีดังนี้ 1. พื้นห้องน้ำแห้งสะอาด และไม่ลื่น ผนังเพดาน โถส้วม ที่กดโถส้วม โถปัสสาวะ ที่กดโถปัสสาวะสะอาด ไม่มีคราบสกปรก พื้นแห้ง อยู่ในสภาพดีใช้งานได้ตามปกติ 2. น้ำใสสะอาดไม่เป็นแหล่งแพร่พันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ภาชนะเก็บกักน้ำ ขันตักน้ำ สะอาดอยู่ในสภาพดี ใช้งานได้ 3. ที่ชำระ ทำด้วยวัสดุแข็งแรงทนทาน ทำความสะอาดง่ายและอยู่ในสภาพที่ดี ใช้งานได้และสะอาด 4. อ่างล้างมือ กระจก ก๊อกน้ำ สะอาด ไม่มีคราบสกปรก สภาพดีพร้อมใช้งาน 5. มีป้ายห้องน้ำครูชาย ครูหญิง นักเรียนชาย นักเรียนหญิง และมีสัญลักษณ์ที่มองเห็นชัดเจน 6. มีที่รองรับขยะมูลฝอยประจำห้องน้ำ อยู่บริเวณในห้องน้ำ และบริเวณใกล้เคียง 7. สภาพแวดล้อมภายในและภายนอก สวยงาม ถูกสุขลักษณะ 8. พื้นที่ห้องส้วมมีจุดระบายน้ำอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำของพื้นห้องน้ำ เพื่อให้มีที่ระบายน้ำและไม่อุดตัน 9. มีช่องระบายอากาศ และไม่มีกลิ่นเหม็น 10. มีการจัดเวรประจำเขตห้องน้ำ เพื่อดูแลความสะอาดเป็นประจำ 11. มีการแยกห้องน้ำชายและหญิง พร้อมทั้งมีสิ่งอำนวยความสะดวกบริการ เช่น กระดาษชำระ ขัน เป็นต้น 12 มีห้องส้วม2ห้อง พร้อมมีป้ายแยกชาย หญิง ชัดเจน 13 มีแสงสว่างที่เพียงพอต่อการมองเห็นภายในและภายนอกห้องน้ำ 14 มีส้วมแบบนั่งสำหรับผู้ป่วย หรือคนพิการ 15 มีการให้บริการห้องน้ำสำหรับประชาชนและบุคคลภายนอก 16 บริเวณที่ตั้งห้องน้ำไม่อยู่ที่ลับตา แต่อยู่ในพื้นที่โล่ง สังเกตเห็นได้ง่าย 17 มีน้ำใช้ที่สะอาดและเพียงพอสำหรับครูและนักเรียน ทางโรงเรียนยังมีจุดเก็บน้ำสำรองไว้ใช้กรณีฉุกเฉิน 18 มีการติดป้ายประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับข้อปฏิบัติในการใช้ห้องน้ำ ป้ายห้ามสูบบุหรี่ ป้ายรักษาความสะอาดเป็นต้น 19 มีการบริหารจัดการห้องน้ำสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ครอบคลุมเรื่อง การขจัดขยะ สิ่งปฏิกูล บำรุงรักษาอุปกรณ์ห้องน้ำอยู่เสมอ 20 มีการรับฟังความคิดเห็น และพร้อมปรับปรุงการให้บริการ ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ และทั้งหมดนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์มาตรฐานแนวทางการพัฒนา และดูแลห้องน้ำของโรงเรียนวัดทุ่งศาลา ตามโครงการ สุขาดีมีความสุข ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกๆท่านที่รับชมVTRนี้จนจบ